สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนไก่ปั่นแหลกอีกเช่นเคย วันนี้เราจะไปเล่นมาจองเว เล่นมาจองหนึ่งกันนะครับ วันนี้ผมพกทุนมาที่ สองพันบาท
可以碰到你的牌了哦！
เราจะไปใส่เบ็ดที่
快点放，我等的花都谢了。
สามสิบ ยาวๆไปเลยนะครับ หมุนออโต้ไปเลย ห้าสิบรอบ จัดไป วันนี้เราจะโดนอีกหรือเปล่าครับ
东园一点红。
อือหือ น้อยเกิน ไป
二条。
มา ไอ้โอ้โห ไม่มา ไปครับ ยาวไป
五条。
วันนี้ผมก็ฝากเว็บ วันนี้ผมมาเล่นที่ยูฟ่าศูนย์แปดนะครับ มีกลุ่มนำเล่นให้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจ บอลสล็อต
东园一点红。
ปาคาร่า มีกลุ่มนำเล่นให้นะครับ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ล่างโปรไฟล์ได้เลยครับ
五条。
ยูฟ่าศูนย์แปด โอ้โห ทุน สองพัน บาท หายไปแล้ว ห้าร้อย
二条。
โอ้โห ไปค้างอยู่ข้างบน
五条，二条。
ไป ไหลไป
东园一点红。
ไหลไปอีก ไปอีก โอ้โห
五条。
ไหลไป จัดไป เฮ้ย มา มาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า เฮ้ย เลย โอ้โห โอ้ หายไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห ว้าวรัวๆ อ่า ใครที่สนใจก็ กดลิงก์ล่างโปรไฟล์นะครับ
五条。
ยูฟ่าศูนย์แปด
五条。
โอ้โห วันนี้เราจะโดนอีกไหมเนี่ย พกทุนมาที่ สองพัน เล่นได้หรือเล่นเสียผมก็จะเอาลงนะครับ ไว้เป็น ให้คนดู ว่าเกมไหนแตกหรือไม่แตก
五条。
ทุน สองพัน บาท เหลืออยู่ พันสองร้อยแล้ว
东园一点红。
ไหลไปอีก โอ้โห
二条。
ไหลไป ไหลไป
五条。
มาอีกไหม อือ
二条。
ไหลไป
全中。
ไหลอีกที โอ้โห แม่งไปค้างอยู่ข้างบน เอ้ย โอ้โห หมด ห้าสิบ รอบผ่านไป
东园一点红。
ยังไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะครับ
东园一点红。
มา ผมจะใส่เพิ่ม bet อ่ะ auto bet ห้าสิบ กดธรรมดาครับ กดเองเลย อือหือ อือหือ ว้าวรัวๆ รัวไปเลย รัวเกิน เอ้ย หมด จะมาไม่มา อือหือ ไป จะเข้าไม่เข้า ไม่เข้าก็หมดอะครับ ทีสุดท้าย โอ้โห วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ แล้วผมจะหาเกมดีๆมาเล่นให้พวกคุณได้ชมได้ฟังกันครับ